ฉันเป็นหญิงแก่เหมือนแม่ของเธอแล้วนะ เธอเคยสูญเสียทุกอย่าง เพราะฉันในชาติที่แล้ว อย่าทำให้มันเกิดขึ้นอีกเลย
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ขอนำท่านไปพบเรื่องของเด็กชายคนหนึ่ง ที่พูดถึงบ้านในอดีตของตนเอง ราวกับเพิ่งจากมาวันวาน บิเสนจันกปู เด็กชายชาวอินเดีย เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ที่เมืองบาเรลี ทางตอนเหนือของอินเดีย เขาเป็นเด็กน่ารัก ร่าเริง เหมือนเด็กทั่วไป เมื่ออายุได้เพียงสิบเดือน เขากลับพูดคำประหลาดคำหนึ่งออกมา ปิลิบิต ปิลิบิต คำนั้นไม่ใช่คำไร้ความหมาย หากแต่เป็นชื่อเมืองใหญ่ ห่างออกไปราว ห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อเริ่มพูดได้ เขาบอกกับแม่ว่า เขาเคยอยู่ที่เมืองปิลิบิต เคยชื่อลักษมีนาเรน เป็นลูกชายของเศรษฐีที่ชื่อฮานนาเรน เขาจำบ้านหลังเก่าของตนได้ทุกซอกทุกมุม ปีคศ หนึ่งเก้าสองหก เรื่องราวของบิเสนจันทร์เป็นข่าวใหญ่ในหนังสือพิมพ์ นักกฎหมายชาวอินเดียชื่อ เค เค เอ็น สาหาย ซึ่งเคยบันทึกคดีเด็กระลึกชาติอื่นมาก่อน เดินทางไปพบครอบครัวของเด็กชาย สาหายจดทุกคำพูดของบิเสนจันทร์ไว้ ก่อนจะพาครอบครัวเด็กเดินทางไปที่เมืองปิลิบิตเพื่อพิสูจน์คำพูดนั้นด้วยตา ทันทีที่รถไฟจอดที่สถานีปิลิบิต เด็กชายห้าขวบครึ่ง ชี้ออกไปนอกหน้าต่างแล้วพูดว่า บ้านของผมอยู่ตรงนั้น เมื่อได้ลงจากรถเขาวิ่งนำทางไปยังย่านหนึ่งของเมือง และอยู่ตรงหน้าบ้านสองชั้นเก่าแก่หลังหนึ่ง ที่นั่นคือบ้านของตระกูลนาเรนจริงๆ เขาชี้ห้องครัว ห้องนอน และห้องบูชาได้ถูกต้อง แม้แต่โรงเรียนใกล้แม่น้ำที่เขาเคยเรียนอยู่ เขาจำครูชาวอังกฤษ ร่างท้วมไว้หนวดเคราได้หมด ที่น่าทึ่งคือเด็กชายยังหยิบรูปถ่ายเก่ามาแล้วพูดว่า นี่คือพ่อของผมฮานนาเรน และชี้อีกคนว่านี่คือตัวผมเอง ลักษมีนาเรน เมื่อสาหายสอบถามคนในเมือง เขาได้รู้ว่าลักษมีนาเรนมีตัวตนจริง เป็นลูกชายคนเดียวของเศรษฐีที่มั่งคั่ง พ่อของเขาเป็นแซมินดา เจ้าของที่ดินผู้มั่งคั่ง ชอบแต่งตัวดี กินอาหารอร่อย ดื่มเหล้า และคลุกคลีผู้หญิง คนรุ่นราวคราวเดียวกับลักษมีนาเรนเล่าว่า เขาเป็นคนใจกว้างมาก บางครั้งเขาก็บริจาคอาหารให้ขอทาน และครั้งหนึ่งเคยให้เงินก้อนโตแก่ช่างซ่อมนาฬิกาเพื่อเปิดกิจการ เขาเคร่งศาสนาหรืออย่างน้อยก็บางส่วน ตามคำบอกเล่าของมารดาของเขาในชาติที่แล้ว เขามักจะปลีกตัวไปทำพิธีสักการะในห้องบูชาเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า วันในช่วงต้นเดือน จากนั้นก็หมกมุ่นอยู่กับความเสเพอย่างสุดขีดในช่วงที่เหลือ วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา และหญิงคนหนึ่งที่เขารักมากที่สุดชื่อว่าปัทมา ปัทมาเป็นหญิงขายบริการที่สวยเฉียบ ลักษมีนาเรนหลงไหลเธออย่างถอนตัวไม่ขึ้น วันหนึ่ง เขาเห็นชายแปลกหน้าออกมาจากห้องของปัทมา ด้วยความหึงหวง เขาคว้าปืนจากคนรับใช้ แล้วยิงชายคนนั้นเสียชีวิตตรงนั้นเอง เขาหนีความผิดด้วยเงินสินบนและอิทธิพลจากพ่อของเขา และย้ายไปอยู่ที่เมืองชาจาหานพุระ แต่ไม่นานในวันที่ สิบห้า ธันวาคม คศ หนึ่งเก ก้าหนึ่งแปด ชายหนุ่มผู้ร่ำรวย กลับตายอย่างโดดเดี่ยวในวัยเพียง สามสิบสอง ปี ด้วยไข้และปัญหาปอด หลังจากป่วยมา ห้า เดือน เขาใช้ทรัพย์สมบัติของครอบครัวไปมาก จนแม่ของเขาต้องย้ายไปอยู่กับพี่ชายของเธอที่บาเรลี บิเสนจันมีพฤติกรรมแปลกๆ ตั้งแต่สามขวบ เขาตำหนิบิดาเรื่องความยากจน เยาะเย้ยความเรียบง่ายของบ้าน ฉีกเสื้อผ้าฝ้ายออก และร้องขอเสื้อที่ทำจากผ้าไหม และร้องไห้เมื่อถูกปฏิเสธในการขอเงิน ครั้งหนึ่ง เขาเคยกล่าวว่า แม้แต่คนรับใช้ของฉันก็ไม่กินอาหารที่ปรุงที่นี่ ครอบครัวนี้เคร่งครัดเรื่องมังสวิรัติตามธรรมเนียมของชนชั้นวรรณะ เมื่ออายุห้าหกขวบ เขาเริ่มขอเนื้อและแอบกินมัน เมื่อพี่สาวจับได้ว่าเขากำลังดื่มบรันดีผสมสมุนไพร เขาจึงพูดว่าฉันชินกับการดื่มแล้ว บิเสนจันพูดถึงชีวิตในอดีตชาติได้ละเอียด เขาระบุชื่อคนรับใช้ว่าไมกัวจำชื่อเพื่อนบ้านได้หลายคน และที่น่าทึ่งคือ เขาชี้ไปยังมุมหนึ่งของบ้าน บอกว่าฮานนาเรนเคยฝังทองไว้ที่นั่น เมื่อคนในบ้านขุดดูก็พบเหรียญทองจริง ๆ เวลาผ่านไป บิเสนจันเติบโตเป็นชายหนุ่ม เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เล็กๆ ในกรมสรรพสามิต เขาเริ่มสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับชาติที่แล้วตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ จนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่ เขาเหลือเพียงความทรงจำเกี่ยวกับการฆาตกรรม ครั้งหนึ่ง บิเสนจันเคยเล่าให้พยานคนหนึ่งฟังถึงเรื่องภรรยาและลูกๆในอดีตชาติว่า ผมไม่มีเลย ผมมัวเมาในสุราและผู้หญิง แต่ไม่เคยคิดจะแต่งงานเลย เขาจะเล่าอย่างภาคภูมิใจถึงวิธีที่เขาสังหารคู่ต่อสู้เพื่อเอาใจปัทมา พร้อมกับโอ้อวดว่าอิทธิพลของครอบครัวช่วยให้เขารอดพ้นจากการลงโทษ วันหนึ่ง ตอนเขาอายุ ยี่สิบสาม ปี ขณะทำงานในสำนักงาน เขาพบหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอมีแววตาที่เขารู้จักดี ใช่แล้ว เธอคือปัทมา ทันทีที่สบตา เขาหมดแรงทรุดลงกับพื้น เมื่อฟื้นขึ้นเขารีบตามเธอไปที่บ้าน พร้อมไวน์หนึ่งขวดในมือ เขาอยากรื้อฟื้นอดีตที่เคยมี แต่ปัทมากล่าวเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป เธอบอกว่าเธอแก่พอสมควรแล้ว เหมือนเป็นแม่ของเธอแล้ว และเธอก็ปัดขวดไวน์จนแตกกระจาย พร้อมพูดว่า เธอเคยสูญเสียทุกอย่าง เพราะฉันในชาติที่แล้ว อย่าทำให้มันเกิดขึ้นอีกเลย บิเสมจันนิ่งงัน น้ำตาไหล และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เขาได้พบปัทมา ต่อมาเขาแต่งงานมีชีวิตเรียบง่าย ไม่ร่ำรวย แต่มีความสงบในใจมากขึ้นกว่าเดิม เขายังคงเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ไม่ใช้ความรุนแรงอีกต่อไป และบ่อยครั้งเขาจะพูดกับเพื่อนๆว่า ผมเกิดมาจนในชาตินี้เพื่อชดใช้บาปจากชาติที่แล้ว เมื่ออายุ สี่สิบแปด ปี นักวิจัยชาวอเมริกันชื่อเอียนสตีเวนสัน ได้เดินทางมาสัมภาษณ์เขา ชายวัยกลางคนผู้นี้กล่าวว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติหรือหญิงงาม แต่มันอยู่ที่การไม่ทำร้ายใครอีกเลย เรื่องของบิเสนจันกปู ถูกบันทึกไว้ในบันทึกทางจิตวิทยา และกลายเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาการระลึกชาติที่มีหลักฐานชัดเจนที่สุดอีกหนึ่งกรณี ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ บางทีชีวิตอาจเป็นเพียงการเดินทางยาวนานของวิญญาณ ที่ยังคงเรียนรู้บทเรียนเดิม จนกว่าจะเข้าใจมันอย่างแท้จริง